โอเคครับ อืม หลังจากแอดมินอัพโปรใหม่เราจะมาล่ากล่องใหม่กัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง อันนี้กล่องละห้าสิบ กล่องห้าสิบ โอเค เดี๋ยวเราจะมาล่า ไหนว่า เอส เอส แอดมิน น่าจะเป็นเซตไหนวะเซตนี้ปะวะ ไม่น่าใช่ เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่สาม น่าจะเป็น เอส เอส อันนี้ อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ น่าจะเป็น A บวกนะ เออ A บวก อันนี้มีด กระเป๋า เซตห้าสิบ เซตร้อยห้าสิบ S บวก โอเค น่าจะใช่ <laughs> เอ สิ่งที่เรามาตามล่าก็คือตัวพันนะครับ วันนี้ มันจะมีสามตัว ผมถามแอดมินไป อ่า นี่เป็นตัวสามร้อย นี่ตัวห้าร้อย แล้วก็นี่ตัวพัน เราจะล่ากัน โอ้ย อันนี้สายฟรีตีพุง กิจกรรม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้ว ดูโปรใหม่ก่อน โอเค ตัวห้าสิบ ตัวร้อยห้าสิบ ปุ๊บ โห มีดอย่างเฟี้ยวอ่ะ เราจะมาดูกัน กล่อง โถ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  นี่ครับ คน อือหือ นัวเนีย มีอะไรอ่ะ เนี่ย เออ ไปโปรพันนะ ได้ห้าสิบ สิบหกเซต เฮ้ย ใช่เหรอวะ เออว่ะ ใช่นี่ว่ะ ห้าสิบ สิบหกเซต แล้วก็ร้อยห้าสิบแปดเซต สามร้อยสี่เซต เราสามร้อย damage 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 เก้าร้อยสิบห้าเลยนะ โอ้โห ยังแรงอะทุกคน เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องหาก็คือ ไคลแม็กมันก็คือกล่องสามร้อย แล้วก็กล่องร้อยห้าสิบ บวกกับกล่องนี้เอาเป็นร้อยกล่องพอ อืม เราจะเปิดสามกล่อง นี่เสร็จอย่างเฟี้ยวเฟี้ยว นี่ ลูเคียโอ สิบสอง เอ็ม ตบหน้าเซฟเลย โหดเกิน โอ้โห โอเค นี่คือสามร้อยนะครับ สามร้อยใหม่ ทำอีกเก้าร้อยกว่าเลย ชึบชึบ เดี๋ยว เราจะเทสด้วยกล่อง กล่องห้าสิบ ปั๊บ โอ้โห เซตห้าสิบ เซตห้าสิบหรือเซตเก้าสิบวะเนี่ย เออ เซตเก้าสิบนี่หว่า ให้เทียบกล่อง กล่องห้าสิบ drop เก้าสิบล้วนเลย โอ้ ชิต เออ ได้มีด มีร้อยห้าสิบ เฮ้ย หัวเอบวก โอ้โห ออกดีนะเนี่ย หัว A บวกอีก มีดอีก เยอะสิบกล่อง โอ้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 โห หัวตัวร้อยห้าสิบใหม่ แค่กล่องห้าสิบอ่ะ โอ้ โอ้ ดูดิ คุ้ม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  จะคุ้มไม่คุ้มต้องไปดูกันหลังนี้ <laughs> จัดไปหา เอ เอส หนึ่ง A บวก A บวก โอ้ S บวกออกหนึ่ง หัว A บวก ปืน A บวก โอ้โห สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ ได้หัวตัวมา S บวก เก็บ A บวกก่อนนะ <laughs> โอ้โห ผมว่ามีแววเกลือ <laughs> เกลือทำแม่งทำแม่งอ่ะ เก็บเก็บนี่ก่อน เราจะดูหมดนี้ได้กี่กล่อง เปิดแก้ขัดไป สิบกล่อง ป๊อป โอ้ คุณเปามีไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ได้ตัวมาหนึ่ง สอง โอ้ย หัวปืน โอ้โห ครบแล้วหนึ่งเซต แต่ เอส เอส ไม่ออก อุ้ย หัวสองเลยว่ะ แต่ เอส เอส ยังไม่โผล่นะครับทุกคน โอ้ย เอส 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 ลูกพ่อไปไหนเนี่ย เอส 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 แตะไปอีกสิบ หนึ่ง สอง ห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปิด เปิด อ่า เอาดวงสวยไป <laughs> เอาดวงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เอส เอส ไม่ออกเลยว่ะ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้โห มาแต่หัวเลย S บวกเนี่ย เอ้ย หัว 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 ผมว่าดวงสวยเราต้องเปิดตัวละครไปสักหนึ่งกล่องนะ พับ เฮ้ย ตัวห้าร้อย โอ้เฮ้ย ตัวห้าร้อยอะทุกคน เฮ้ย ตัวห้าร้อย ตัวห้าร้อยเลย โอ้โห เก็บ เก็บไว้ เก็บไว้ จัด จัด ห้าสิบอีก สิบกล่อง สี่ อู้ ตัวร้อยสิบว่ะ ไอ้บวกเว้ย หัวร้อยสิบ โอ้โห กู กูดวงดีหรือกูโชคร้ายเนี่ย จะเปิดแก้ขัดแต่เสือกดวงดีเฉยในกล่องนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เราจะเปิดกล่องนี้กัน มันจะได้ไหมเนี่ย เอส เอส จะออกให้ผมไหมเนี่ย เอส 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 โอ้โห S บวกออก เปิดแก้ขัดไปอีกครั้ง พับ โอ้โห ตัวสามร้อย นี่กล่องสามร้อยนี่มันก็คุ้มนะทุกคน คืออย่างน้อยๆ คือเราได้ตัวสามร้อยแล้วหนึ่งตัว เติมสามร้อยนะ คืออย่างน้อยอ่ะ เราได้ตัวสามร้อยแล้วเว้ย โอ้โห เสียงปืนแม่ง อย่างน้อยนะ เออ คือเราได้ตัวสามร้อยแล้วที่แน่ๆอ่ะ เออ เติมสามร้อยอ่ะ แล้วเรายังมีโอกาสสุ่มไปได้ตัวห้าร้อยตัวพันอีกอ่ะ โอ้โห ยังเอา ไหนตัวห้าร้อยตัวพัน นี่ตัวพัน ตัวห้าร้อยตัวสามร้อย เปิดแก้ขัดไปอีกสักสิบกล่อง อ่า โอ้โห เอบวกออก โอ้โห แค่ขัดจริงเหรอเนี่ย รู้สึกทำให้ดวงกูโคตรเหี้ยขึ้นกว่าเดิม ใครเนี่ย โอ้ โอ้โห ได้ปืนมารอบนี้ โอ้โห หัวก็มาอีก ทำไมกูเปิดกล่องนี้ดวงกูดีจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเปิด รถเดียวดีกว่า เดี๋ยวฟังเสียงคนพูดนิดนึง โอ้โห มาคี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ไอ้บวกล้วนเลยทุกคน อุ้ย ตัว เอส เอส ออกหนึ่ง โอ้โห ได้แค่ตัว ทุกคนดูดิ โอ้โห ปืนกล้วยมันกอด โอ้โห หัว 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 ปืน ปืน โอ้โห มันไม่ออกเลยเหรอวะเนี่ย สิบกล่องแล้วนะเว้ย เปิดขัดไปอีกสิบกล่อง ปุ๊บ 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 โอ้ ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ดูแม่งนานยาวเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง เฮ้ย ปืนออก ไอ้เหี้ย โอ้โห มันจะออกแค่แค่นี้จริงดิ เฮ้ย เอส เอส ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห เอส เอส ไม่ออกทุกคน ได้มาแค่ตัวอันเดียว อะไรเนี่ย โอ้โห ดวงโคตรร้าย อู้ ตัวสามร้อย โอ้โห เอส เอส ออกแค่ตัวครับ พันเดียว มันจะออกยากขนาดเน็ตมิน โอ้โห ฟอบฟอบฟอบ โอ้โห แต่น่าจะขาย น่าจะขายพวกตัวละครได้อยู่แหละ สามร้อยขายสักร้อย ตัวห้าร้อยก็สัก สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย สองร้อย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าน่า ขายได้ราคาดีอยู่ ฟึบ โอ้โห เบน โอ้โห ดวงกูโคตร โคตรเร็วอะ <laughs> ฟึบ โอ้โห สามร้อยสามตัว ห้าร้อยหนึ่งตัว เบา โอเคครับ อืม ถามว่าเกลือไหม โคตรเกลือ เอส เอส ไม่ออกให้ผมเลยอะทุกคน ดูดิ โอ้โห ปืนออกสี่ก็บอกเอง S บวก อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แอดมิน เขามัน drop ยากหรือกูดวงกูโคตรร้ายอะเนี่ย
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。